เจอกับหนึ่งสี่เก้าสามเฮ้ยเขาสอบขึ้นพันห้าว่ะทุกคน เขาสอบขึ้นพันห้าว่ะ เราจะเป็นก้างขวางคอเขานะครับไม่ให้เขาขึ้นพันห้า
Wow.
เราจะขึ้นแทนเขาเอาวะ มาดูเขาครับ ทีมเขาเป็นยังไงบ้างโอ้โอ้ย เรียกว่าฟูไอคอนก็ไม่น่าเกลียดนะ มาดูกันครับ ศึกชิง ขึ้นตำแหน่งพัน
Saludos a todos los que se unen a Guti.
ห้าครับ พูตียิงเต็มข้อโอ้โหออกไปไหนวะเนี่ย
El hueco en esa banda.
ต้องเอาแล้ว
¡Tira!
เฮ้ย
¡Ha parado bien!
เฮ้ย
¡Ronaldinho!
ปั่นโค้งโค้งนั่น เฮ้ยครึ่งแรกกับครึ่งหลังต่างกันเยอะเลยนะทุกคน เนาะ
Está claro que hay una falta de ritmo alarmante en cuanto al nivel de pases, ¿eh?
โอ้ อะไรวะเนี่ย ระวังสูตรไม่ติดนะนม
¡Qué buen control!
สูตรไม่ติดอันตรายนะเว้ย โอ้โห ไปไม่เป็นเลยกูทีนี้
Gerard. La recibe Fernando Torres.
แม่งเลยดีกว่า โอ้โห
Puede, pero qué
บอกแล้วว่าถ้าสูตรไม่ติดมันอันตรายนะฮะ
¡Qué clase!
นะ
¡Qué gol! Y marcan el primer gol.
บอกสนุก ให้รุ่นใช้สูตรครับ
¡Qué finalización!
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา อ้าว
Meta en el mano a mano.
Siempre ha tenido
โอ้กูจะบ้าตาย
y confianza en la finalización.
อะไรวะเนี่ย เอ้ยนายกดสูตรไม่ติดหรือเปล่าหรือยังไง ผมไม่เข้าใจหรือนายมีธุระ นายก็กดยอมแพ้ออกเกมไปก็ได้นะ
Reanudamos el encuentro con uno cero.
ไปดิ
Bueno, esto es lo que mejor sabe hacer, hacer goles. Es que el noventa y nueve por ciento de las veces acude al rescate de su equipo cuando
ยอกมาอีกลูก
Duro.
ยิง หาแล้วลูกสูงใหญ่ ยาว แต่ดิจังหวะอาด้านซัดโอ้โห
Una pelea de titanes.
เสียบได้ไงวะ
Prefiere jugar el balón en largo.
โอโยไปลูกเออ เรียบร้อยเนี่ย คนใจมันไม่บริสุทธิ์นะ จริงๆแต่ ถ้าเล่นแบบนี้มันก็ไม่ไม่ใช่นะผมว่าเนาะ เฮ้ยเราขึ้นพันห้าแล้วทุกคนเราทำเป้าหมายเราสำเร็จแล้ววันนี้